สวัสดีครับพี่น้องครับผมสวัสดีพี่น้องครับผมเกษตรกรผู้เลี้ยงควายทุกท่านนะครับ มื้อนี้กับบรรยากาศคือเก่านะครับพี่น้องครับผมอยู่กับคอกควายน้องบีมคือเก่านะครับพี่น้องนะครับแต่ว่ามื้อนี้เปลี่ยนคนจับด้วยครับพี่น้องครับเป็นน้องซ้ายน้องบีมมาจับแทนนะครับพี่น้อง เนื่องจากช่วงนี้ก็สิยากแน่นะครับผมอาจสิหายหน้าหายตาไปแน่ ก็บ่ว่ากันนะครับพี่น้องแต่ว่าเฮาก็สิหาควายมาให้พี่น้องเบิ่งคือเก่านะครับ เป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ครับพี่น้องนะครับผม พรีเซนเตอร์ก็สิจับไปให้ซื้อแล้วครับผมผู้ไทยนี่แหละครับก็สิเป็นผู้บอกรายละเอียดพี่น้องนะครับผมนะครับเมื่อวานนี้ก็ขอบคุณนะครับอีพอทางถาบอหนองคายนะครับแล้วก็พี่สาวทางร้อยเอ็ดนะครับผม มาปิดไปเมื่อวานนะครับ2โตนะครับผมนะครับมื้อนี้เฮาก็มาถ่ายพี่น้องเบิ้งนะครับอยู่2โตคือกันครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับผม เป็นแม่ท้องนะครับแม่ ผสมรอผ่านรอบนะครับพี่น้องเฮามาเริ่มต้นครับตัวแรกนะครับ ตัวแรกนี่เป็น แม่ผสมรอผ่านรอบด้วยครับพี่น้องครับผมคือผสมไว้ให้เรียบร้อยนะครับพี่น้องก็คือ ยังตรวจท้องบ่ได้เนาะครับผมเพิ่นผสมมาได้ สิเข้า3อาทิตย์นะครับพี่น้องก็สิเข้าเดือนหนึงพอดีนะครับผม ครับ แม่นี่เพิ่นผสมเจ้าซันไว้เด้อครับพี่น้องครับผมผสมเจ้าซันไว้นะครับผมเอกสารมีครบครับผม ส่วนสูงเพิ่นอยู่ที่135บวกลบนะครับ มีลูกมาแล้วโตหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับผมมีลูกมาแล้วโตหนึ่งนะครับพอเดี๋ยวไปเบื้องหน้าตาเพิ่นนะครับโอ้หูหลายพี่น้องทายจนว่าสินอนหลับครับ <laughs> เบื้องหน้าตาเพิ่นนะครับพี่น้องครับผมโอ้ยหน้าตาถือว่าหน้าตาหวานครับพี่น้อง ตาแต้มครับตาแต้มเด้อครับพี่น้องครับ ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับเบ้าตาใหญ่ครับพี่น้อง ถือว่าหน้าทางดังคมนะครับผม หน้าทางดังคมครับพี่น้องคอ สองอ่องอ่องที่3ก็ชัดเจนบันไดครับพี่น้องนะครับ ถุงถอกถุงเท้ามีด้วยครับพี่น้องถุงถอกถุงเท้าชัดเจนครับขาวสะอาดครับผมกีบเล็บกีบเท้าดีครับพี่น้อง นะครับกีบเล็บกีบเท้าดี ลำโตลำคิงยาวครับพี่น้องเป็นควายที่ยาวนะครับ เป็นควายที่ยาวนะครับแล้วก็หางเป็นกระยาวคือกันครับพี่น้องหางยาวครับ หางยาวหางขวใหญ่ครับพี่น้องนี่ครับ หางบ่เล้าบ่ดอกนะครับพี่น้องก็คือหางบ่เล้าบ่ดอกครับ นะครับเบื้องท้ายเป็นครับท้ายเปิดกว้างอยู่ด้วยครับพี่น้อง พี่น้องก็ไปเอาเนื้อหนังใส่เอานะครับแม่นี่ครับผมไปเอาเนื้อหนังใส่เอานะครับผม นมซีเต้าด้วยครับพี่น้องอันนี้เพิ่นมีลูกมาแล้วตัวนึงครับนี่ครับ นมซีเต้าครับผม รายละเอียดนะครับตัวนี้ ก็สิเปิดไว้ในราคานะครับ ราคา 65,000 นะครับพี่น้อง เปิดไปในราคา 65,000 เท่านั้นนะครับผมอันนี้คือราคาแบ่งปันพี่ปันน้องนะครับราคานี้เขาเปิดรวมส่งคือเก่านะครับพี่น้อง แถมมากระดิ่งครับเปลี่ยนเสียกเขาใหม่ให้พร้อมนะครับพี่น้องนะครับผม ราคา 65,000 บาทเท่านั้นนะครับผม แม่ผสมเจ้าซันไว้นะครับรอผ่านรอบนะครับพี่น้องส่วนสูงเพิ่นอยู่ที่135บวกลบครับนะครับได้ลูกมาแล้วโตนึงนะครับพี่น้องเป็นควายที่หู้ครับ หู้และเชื่องครับพี่น้องนะครับจูงมาเปลี่ยนเพิ่นเบิ่งนะครับ ฮู้และเชื่องมากครับพี่น้องครับผมนะครับฝากผู้เฒ่าเด็กน้อยเลี้ยงได้สบายครับพี่น้องนะครับผม หน้าหวานครับผมนะครับส่วนราคาก็เปิดไว้ 65,000 เท่านั้นนะครับพี่น้อง 65,000 บาทเท่านั้นนะครับผมราคาครับเกษตรกรนะครับนี่คือตัวที่1นะครับพี่น้อง บัดนี้เราไปเบิ่งกับตัวที่2ด้วยครับพี่น้องครับผม มาเบิ่งกับตัวที่2ด้วยครับพี่น้องครับบัดนี้ครับผมตัวนี้ตัวที่2ครับพี่น้อง สถานะท้อง5เดือนครับ ท้องกับพ่อยกมงคลนะครับพี่น้องท้อง5เดือนนะครับผมเพิ่นมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับพี่น้องตัวที่2อยู่ในท้องนะครับผม ส่วนสูงเพิ่นอยู่ที่134บวกลบด้วยครับแม่นี่ครับพี่น้อง134บวกลบครับผมนะครับ เอาไปเบิ่งหน้าตาเพิ่นครับพี่น้องครับบัดนี้ครับ หน้าตาสวยครับตาแต้มใหญ่ครับพี่น้อง ตาแต้มแก้มจ้ำมือเก่าครับพี่น้องครับผม ปากคาบแก้วด้วยครับผมนะครับเบิ่งอ่องคอเพิ่นครับพี่น้อง คอชัดเจนนะครับมะพร้าวใหญ่ ทุ่งถอกทุ่งเท่ามีนะครับพี่น้องกีบเล็บกีบเท่าดีนะครับนี่ครับพี่น้องนะครับกีบเล็บกีบเท่าดีนะครับลำคิงเนี่ยโต ถือว่าหนังหนาซาใหญ่อยู่ด้วยครับพี่น้องแม่นี่ครับผม หนังหนาซาใหญ่ดีครับแม่นี่ นะครับอันนี้เขาคือตรวจท้องให้แล้วเด้อครับพี่น้องอันนี้ก็คือราคารับประกันท้องนะครับส่วน ตัวนี้นะครับก็คือตรวจท้องได้แล้วนะครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่น ระยะเวลาเพิ่นกายมือนะครับผมกายที่หมอเพิ่นที่ตรวจได้แล้วนะครับอันนี้คือท้องได้5 เดือนนะครับผม ท้องกับพ่อยกมงคลนะครับพี่น้องนะครับแม่นี่ครับ เบื้องหางเพิ่นครับเบื้องท้ายเพิ่นครับพี่น้อง ท้ายดีหางสวยครับผมนะครับท้ายดีหางสวยนะครับหางบ่เราบ่ดอกนะครับพี่น้อง นมซีเต้าเด้อครับพี่น้องนี่ครับผม นมซีเต้าบัดเพิ่นท้องแก่มันก็สิย่อนลงไปอีกคือเก่าครับพี่น้องมันก็สิย่อนคักก็นี่ครับมันก็สิอ้างลงไปอีกนะครับผม นะครับ มันก็สิอ้างมันก็สินั่นลงไปอีกครับผมนะครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงครับพี่น้อง เอาไปเลี้ยงไปคุ้นอ้วนๆครับช่วงนี้หญ้าบ่อึดครับพี่น้องเนาะครับเฮ็ดไร่เฮ็ดนา หญ้าน้ำไร่น้ำนาครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงครับเลี้ยงง่ายๆครับพี่น้องนะครับกินหญ้าเก่งๆนะครับผม ราคาแม่นี่นะครับก็สิเปิดไว้ในราคา70คะแนนนะครับพี่น้องครับผมนี่คือ 70,000 บาทเท่านั้นนะครับ 70,000 นี่เลยนี่คือราคาต่อรองได้เลยครับพี่น้อง โอ้บ่ทันได้แก่ตอนเหมือนลิ้นพันกันจังหน่อย <laughs> อันนี้คือราคา 70,000 นะครับพี่น้องราคานี่ซื้อ1ได้2ครับผมนะครับคือรับประกันทองให้กันนะครับพี่น้อง รับประกันทองให้กันราคาต่อรองได้คือเก่าครับต่อรองได้รวมส่งครับพี่น้องแถมมากระดิ่ง เปลี่ยนเชือกเขาให้ไหมนะครับพี่น้องครับผมอันนี้คือราคาเกษตรกรนะครับพี่น้องมักตัวใดก็จังโทรมาสอบถามเอาเด้อครับพี่น้องครับผมจังโทรมาสอบถามนะครับ โทรมาสอบถามกันได้คือเก่าครับเบอร์อยู่ในคลิปนะครับพี่น้องครับผมนะครับบ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้อง บ่มีตำหนิครับหน้าตาสวยนะครับผม ราคา 70,000 บาทนะครับพี่น้อง 70,000 บาทเท่านั้นนะครับต่อรองได้ครับผมนี่คือตัวที่2นะครับ ตัวที่2นะครับพี่น้องนี่เดี๋ยวทวนให้พี่น้องเบิ่งอีกยักเที่ยนะครับผม เพิ่นสูงอยู่ที่134บวกลบด้วยครับพี่น้อง134บวกลบมีลูกมาแล้วโตหนึ่งนะครับ สถานะท้องกับพ่อยกมงคลได้5 เดือนนะครับพี่น้อง ท้องกับพ่อยกมงคลได้5 เดือน ตรวจท้องเรียบร้อยนะครับผมราคาเปิดไว้70,000 บาทนะครับ มักกะจังโทรมาสอบถามกันได้คือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องติดตามคือเก่านะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไป ฝากติดตามรับชม คลิปทางช่องคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ